พระหูยานหนึ่งในยอดขุนพลพระเมืองไทย องค์นี้เนื้อชินอุทุมพร ชินเขียว กรุเก่า กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี พระหูยานเป็นหนึ่งในพระกรุยอดขุนพลที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน และเป็นพระที่นิยมมากทั้งในและต่างประเทศ พระหูยานองค์นี้เป็นพิมพ์กลาง ขนาดความกว้างสุดประมาณ สองจุดสี่ เซน ความสูงประมาณ ห้าจุดสอง เซน เนื้อชินเขียวดูง่ายๆ แท้ชนิดตาเปล่า ทั้งไขวัว ไขแมงดา เต่งๆ มันๆ ทั่วทั้งองค์ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เอกลักษณ์ของพระหูยานกรุเก่า อายุกว่า แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปี และที่สำคัญปานดำแข็งๆ ที่ขึ้นมาจากด้านในของเนื้อพระ จะต้องจัดจ้าน มันเงา แข็งๆ ดูง่ายๆแบบนี้ ถึงจะเรียกว่าถึงยุคลพบุรีจริงๆค่ะ พระหูยานลพบุรีองค์นี้สวยสมบูรณ์ สวยเดิมๆ ดูง่ายมากๆ พุทธคุณครบเครื่อง ทั้งมหาอำนาจ มหานิยม วาสนาบารมี แคล้วคลาดปลอดภัย และที่สุดแห่งความคงกระพันชาตรี จะต้องมีชื่อของพระหูยานลพบุรีอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน สุดยอดพระเก่ายอดนิยม ต้องพระหูยานเมืองละโว้ องค์นี้สวย พุทธคุณสูง หายาก บูชาติดตัวไว้อุ่นใจมากนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ